โรงพยาบาลค่ายสุรนารีและโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้รับมอบหมายภารกิจส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 โรงพยาบาลค่ายสุรนารีและโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้รับมอบหมายภารกิจจากพลตรีเกรียงชัยประสงค์สุการ แพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่ 2 ให้เคลื่อนย้ายกำลังพลที่ประสบเหตุรถยนต์ เพื่อส่งต่อทางฮอการพยาบาลไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ได้อนุมัติแนวทางการใช้อากาศยานของกองทัพบก ในการสนับสนุนภารกิจส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ ฮท 145 โดยมีจุดมุ่งหมายให้สามารถเคลื่อนย้ายและลำเลียงผู้ป่วยเจ็บ ให้ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างรวดเร็ว ลดอัตราการเสียชีวิต รวมทั้งเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการบริการทางการแพทย์ของกองทัพบกในการช่วยชีวิตได้มากขึ้น โดยมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ ทีมชุดแพทย์โรงพยาบาลค่ายสุรนารี ประสานศูนย์รับส่งต่อโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เตรียมข้อมูลแจ้งเพื่อประสานทีมแพทย์และเตียง และเรียนแพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่ 2 เพื่อขออนุมัติใช้ฮอทางการพยาบาล หลังจากได้รับแจ้งภารกิจการส่งกลับผู้ป่วยทางอากาศ ได้มีการนัดหมายเวลาและทีมนักบิน และเตรียมอุปกรณ์กับเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เพิ่มเติม เมื่อถึงเวลานัดหมาย ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์และซักซ้อมขั้นตอนในการลำเลียงผู้ป่วยอีกครั้ง เมื่อไปถึงค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้มีการประสานเพื่อขอรับทราบข้อมูลล่าสุดของผู้ป่วย และรอรับผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลมหาสารคาม ทีมแพทย์ได้ทำการประสานข้อมูลผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอีกครั้ง เพื่อยืนยันการส่งกลับและให้จัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมรับผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วยมาถึงจุดจอดเฮลิคอปเตอร์ แพทย์ได้ทำการประเมินอาการผู้ป่วยอีกครั้งบนรถพยาบาล และให้ข้อมูลการปฏิบัติเบื้องต้นแก่ผู้ป่วย จากนั้นทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ทำการลำเลียงผู้ป่วยออกจากรถพยาบาล โดยให้มีการเคลื่อนที่น้อยที่สุด ซึ่งมีพันตรีเกียรติชัยพรหมคต แพทย์ประจำหอ และร้อยโทหญิงปาริตาตั้งสกุล พยาบาลประจำหอ เมื่อผู้ป่วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้ว ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ยึดตรึงผู้ป่วย ติดอุปกรณ์ตรวจสอบสัญญาณชีพ และนำส่งผู้ป่วยถึงที่หมายปลายทางอย่างปลอดภัย โรงพยาบาลค่ายสุรนารี ขอจบการบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ